Intro ก่อนเปิดคลิป SanomTer ลิงก์อยู่ไหน กดลิงก์ก็ไม่ได้ ก็สอนหมดแล้วเฟ้ยโอ้ย เนี่ยนะฮะ ก่อนเปิดคลิปนะ ก็เนี่ยไปเลือกสักคลิปหนึ่งมานะฮะ นี่ฮะ เดี๋ยวข้างล่างใต้คลิปก็มีบอกเลยนะลิงก์กดลิงก์ตรงนี้นะฮะวิธีการกดลิงก์สอนแก้โฟลเดอร์ส่วนตัวกดเข้าไม่ได้ สอนแก้ปัญหากดลิงก์เข้าไม่ได้
วันนี้นะฮะ
นี่นะฮะผมก็สอนหมดแล้วนะฮะก็แล้วแต่ว่าใครจะกดดูบ้างนะฮะ โอเคไหมโอเค ไปชมคลิปกันเลย
ตอนนี้ก็เสียใจมากเลยนะฮะ ช่อง เอ็กซ์ ทู ของผมนะ ก็บินเป็นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ หมื่นกว่าคนติดตามนะฮะ โดนไปแล้วนะฮะ ตอนนี้ก็ผมก็ทำช่อง เอ็กซ์ สาม ไว้นะฮะ <laughs> ไม่รู้จะบินอีกไหม <laughs> อะไรก็ไม่รู้นะฮะ โอเค เดี๋ยวเราจะตั้งชื่อก่อนนะ เออ ลืมว่ะ ตอนนี้เราอยู่ในเกม Trucker of Europe สาม นะฮะ เป็น mod menu นะฮะ ก็จะมี Infinity เอ้ย Infinity Money Infinity Level อะไรแบบนี้นะฮะ มี God Mode อะไรแบบนี้นะฮะ โอเค เดี๋ยวเราจะนี่ฮะ ดูเลเวลของเรานะฮะ ก็ตันนะฮะ ส่วน เอ่อ เงินเราเนี่ยก็นี่ฮะ Infinity เลยนะฮะ ไม่จำกัดเลยนะ นะ โอเค เดี๋ยวจะขอเลือกรถก่อนนะฮะ ก็ไม่มีอะไรมากก็ผมก็เลือกรถแบบนี้ทุกคลิปนะ แล้ว แล้ว แล้วมันก็จะนานด้วยนะ <laughs> ปรับนู่นปรับนี่แต่งไปเรื่อยนะฮะ อ่า หวานแหววเลยกันทีเดียวนะฮะ สีชมพู มุ้งมิ้ง มุ้งมิ้งนะฮะ โอเค กดเข้าไปเลย Drive yourself แล้วก็เลือกที่เมืองนี้นะฮะ slot slot แปลว่าอะไรวะ ที่เก็บรถเหรอ ใช่ไหม มาเข้ามาในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็ภาพสวยมากเลยนะฮะ เออ อันนี้ก็ลืมบอกเป็นเวอร์ชันใหม่ล่าสุดนะ ก็ ศูนย์จุดสี่หกจุดสอง ใช่ไหม เห็นคอมเมนต์แวบๆมานะฮะ มาขอนะฮะ ผมก็หาอยู่นะ ก็เจอ เอ่อ ตัวเกมนี้นะฮะ Truck God Mode นี่คืออะไรวะทุกคน ทุกคนถ้าไปเล่นแล้วมัน มันเปลี่ยนแปลงยังไงก็บอกผมด้วยนะ ผมขี้ค้าน โอเค เดี๋ยวเราจะแบบทำงานกันนะฮะ เราจะไปขนกันนี่ฮะ เออ ปรับเกียร์นี่ปรับตรงไหนวะทุกคน ผมก็ลืมนะ ก็ไม่ได้เล่นนานเหมือนกันนะฮะ ก็เล่นแต่ Shadow Fight อะ <laughs> Trucker ก็ไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่นะฮะ เดี๋ยวนะ มันตรงไหนวะผมลืมว่ะ อันนี้ก็ไม่น่าใช่เนี่ย Camera Animation อะไรก็ไม่รู้นะ อันนี้คือปรับเบาะเหรอ โอ้ย ทุกคน เดี๋ยวผมขอหาแป๊บหนึ่งนะ ยุ่งแล้วเนี่ย ไหนวะ อันนี้ gameplay อันนี้ก็ไม่น่าใช่ว่ะ อะไรซาวสเตีย โอ้ย หรือว่ามันอยู่ที่ control วะทุกคน เดี๋ยวเราไปลองไป control กันนะฮะ อันนี้ก็ไม่มีอีกนะ เฮ้ย อยู่ไหนวะ ระบบเกียร์ของเรา ผมชอบเสียงมันนะ เลยต้องใช้ระบบเกียร์น่ะ มันฟู่ฟู่ฟู่เนี่ย มันหอนนะทุกคน โคตรชอบเลย เดี๋ยวหาสักแป๊บ gameplay ก็ไม่ใช่ ทรัคเหรอ เออ งงว่ะ อีอีเจอละ <laughs> โอ้ตุงก็หาตั้งนานแม่งข้ามด้วย <laughs> มีการมีการติ๊กข้ามด้วยนะ ผมไม่คิดไม่ฝันมันจะอยู่ที่ตรงทรัคไง <laughs> โอเค เราจะถอยรถกันเลยนะฮะ ก็จะกอเหมือนเดิมนะ เพราะว่าผมเป็นคนถอยรถนานมากนะ <laughs> กว่าจะเข้าล็อกได้นี่ โอ้โห เป็นชาตินะฮะ เร่งแบบคูณสิบไปเลย <laughs> ถือว่านานเหมือนกันนะเนี่ย เร่งไปคูณสิบก็ยังรู้สึกว่ามันนานนะ โอเค เรียบร้อยแล้ว เราจะออกรถกันนะฮะ เราจะขับแบบปลอดภัยปลอดภัยนะฮะ เราจะเคารพกฎจราจรนะครับ ผมชอบเมืองนี้นะทุกคน ผมเล่นทีไรนะ ผมเลือกเมืองนี้ตลอดเลยเริ่มต้นนะทุกคน โอเค เดี๋ยวเราจะดูรถซ้ายขวานะฮะ เนี่ยเป็นเลยนะ เหมือนโรเพเลยนะฮะ โอเค ไม่มีรถก็น่าจะเลี้ยวได้ เอามาละ <laughs> โอเคโล่งละ เลี้ยวเลย เปิดไฟเลี้ยวด้วยนะฮะ ไป ไปเลยนะฮะ โอเค โอเค ขับผิดเลนครับ โอเค <laughs> ขับผิดเลนนะฮะ ผม ผม ก็ผมคนไทยไง ทุกคนผมก็ขับสายผมก็ถูกปะ <laughs> โคตรหา คอนเทนต์อีกแล้ว ถอยรถให้หน่อยครับ ผมไปไม่ได้ครับ ผมซุยเลยนะ ผมซุยแล้วนะ ไปแล้วนะ ไปแล้ว ไม่สนด้วย อยากหลีกดิ โอ้ย ไปเลย ไปยาวๆนะฮะ เข้าเกียร์ไปเลยนะ ไป พูดหลายรอบหลายซ้ำทำไมวะเนี่ย โอ้ ไปกัน ไปกัน ซิ่งซิ่งกันเลย ไป จะมีอุโมงค์ข้างหน้าเราด้วยวะ โอเค ตอนนี้เราขับอยู่ที่ เฮ้ย มันดูเหมือนเร็วนะเนี่ย แต่มันไม่เร็วเลยนะ แปดสิบเจ็ด เอง ก็ถือว่าเป็นความเร็วปกตินะฮะ ปกติก็ห้ามขับเกิน เก้าสิบ นะฮะ ใช่ไหม กฎหมายไทยนะ แต่ทำไมในเกมมันดูเร็วจังวะ <laughs> เก้าสิบ แล้วนะฮะ อันนี้เกินละ ไม่ได้ละ <laughs> เกินมาหนึ่งอัน เฮ้ย หนึ่งกิโลเมตรต่อชั่วโมง มันดูเร็วนะทุกคน มันบังคับซียืดหน่อยนะ โอ้ยเฮียก็มาที่ถ่ายรูปเหมือนเดิมนะฮะ ก็จะไม่พลาดเลยนะฮะ ทำคลิปของเกมรถบรรทุกเนี่ย เราจะมาจอดถ่ายรูปกันนะฮะ โอเค โอ้โห บังคับยากชิบหายเลยนะฮะ เออว่ะ ผมดูแก่ไปไหมเนี่ย มันมีระบบถ่ายรูปแล้วนี่ว่ะ ผมลืมนะ อ่ะ โอเค เลื่อนยากเหมือนเดิม <laughs> มีวิวด้วยนะฮะ ทุกคนดูดิ วิวภูเขาทิวทัศน์นะฮะ จอดรถก็ไม่ได้น่าเกลียดนะ จอดริมทางก็ถูกต้องละนะ ก็ไม่ได้ไปเบียดเบียนใครนะฮะ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะบ๊ายบายบ๊ายบาย